สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมขอเชิญชวนท่านผู้ชมมาฟื้นฟูสุขภาพกันดีกว่ามาฟื้นฟูสุขภาพกันเพื่อให้เราอยู่สบายอยู่สบายสบายเนื้อสบายตัวนะครับให้เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตให้เราไม่มีโรคภัยประจำตัวติดตัวอยู่ก็เป็นอะไรที่อยากจะมาแนะนำในวันนี้ด้วยอาหารทดแทนที่เป็นชุดฟื้นฟู2ตัวด้วยกันทานด้วยกัน2ตัวนี้ก็จะเพียงพอต่อการที่เราจะฟื้นฟูสุขภาพของเราอย่างเต็มที่เลยนะครับแต่ก่อนอื่นขออนุญาตทานอาหารเช้านี่ฮะเนี่ยฮะเป็นชุดอาหารชุดฟื้นฟูของผมที่เตรียมจะให้มาพูดกันในวันนี้นะครับขออนุญาตแป๊บนึงครับ อร่อยที่สุดเลย นะครับอาหารทดแทนของเราแต่ขอใช้วิธีการปั่นเอาใส่เครื่องปั่นนะครับอย่าไปชงคนมันจะหยาบไปถ้าใส่เครื่องปั่นได้จะอร่อยแบบนี้เลย เสร็จแล้วครับอาหารฟื้นฟูเนี่ยเราออกแบบเอาไว้2สูตรด้วยกันเป็นสูตรอย่างย่อนะครับไม่สูตรอย่างเต็มเป็นสูตรอย่างย่อแต่ว่าเขาใช้ประโยชน์ได้เต็มไม่เต็มหน่วยเพราะว่ามันเป็นสูตรที่อุดมไปด้วยสารอาหารธัญพืช7ชนิดมีโปรตีนที่เป็น plant based มีกรดอะมิโนจำเป็นทั้ง9ชนิดครบถ้วนเพียงเท่านี้ก็เป็นการเพียงพอแล้วครับที่จะทำให้สุขภาพของเรานั้นแข็งแรงสดชื่นชุดที่จะแนะนำก็คือเป็นชุดที่ประกอบไปด้วยอาหารธัญพืชที่ชื่อว่าซีเกรนโปรนะซีเกนโปรซองสีเขียวกับตัวอาหารกรดอะมิโนจำเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นชนิดเม็ดเอาตัวซีเกนโปรเนี่ยแหละไปชงไปปั่นทานแทนอาหารเช้ากับเย็นวันละ2มื้อแล้วก็เช้ากับเย็นก็ตามด้วยกรดอะมิโนจำเป็นอย่างครั้งละ2เม็ดเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับชุดนี้ก็เป็นชุดที่มีคุณภาพดีที่สุดเพราะว่าตัวซีเกนโปรจัดเป็นชุดอาหารทดแทนที่มีคุณภาพดีสุดของเราทานคู่กันกับกรดอะมิโนจำเป็น9ชนิดเมื่อทานไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นสารอาหารต่างๆที่อยู่ในธัญพืช7ชนิดมีคุณสมบัติมากมายอย่างที่ผมจะเล่าโดยย่อๆให้ฟังธัญพืช7ชนิดเนี่ยก็จะประกอบด้วยถั่วเหลืองงาดำจมูกข้าวสาลีข้าวโพดข้าวฟ่างข้าวกล้องแล้วก็ลูกเดือยให้ประโยชน์ทั้งเรื่องของป้องกันกระดูกพรุนป้องกันหลอดเลือดแดงแข็งตัวอุดตันเพิ่มไขมันดีคือ HDL ลดไขมันคอเลสเตอรอลป้องกันนิ่วถุงน้ำดีแล้วก็เส้นใยของถั่วเหลืองมีคุณสมบัติช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้งาดำก็เป็นกรดอะมิโนตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าเมไทโอนีนป้องกันไม่ให้เกิดไขมันเกาะตับนะครับลดอาการซึมเศร้าทำให้หลอดเลือดแดงไม่แข็งตัวเช่นเดียวกันกับถั่วเหลืองนะครับช่วยกำเนิดหัวใจแข็งแรงนะบำรุงผิวพรรณป้องกันกระดูกพรุนและก็หลับสบายส่วนจมูกข้าวสาลีก็เป็นตัวป้องกันความเสื่อมนะครับป้องกันไม่ให้หลอดเลือดสมองอุดตันรักษาสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่แล้วก็มีสังกะสีมีซิงค์อยู่ด้วยนะฮะในจมูกข้าวสาลีเพื่อป้องกันไม่ให้ต่อมลูกหมากโตข้าวโพดก็เป็นสารอาหารที่ใช้ในการล้างพิษต้านอนุมูลอิสระป้องกันดวงตาแล้วก็ช่วยขับปัสสาวะอ่อนๆส่วนข้าวฟ่างก็ใกล้เคียงกับถั่วเหลืองนะครับคุณสมบัติใกล้เคียงกับถั่วเหลืองเลยแต่เขามีแมกนีเซียมโพแทสเซียมและวิตามิน B3 ที่ค่อนข้างสูงหน่อยช่วยย่อยอาหารเสริมภูมิต้านทานและป้องกันภูมิแพ้นะครับส่วนข้าวกล้องก็บรรเทาอาการอ่อนเพลียบำรุงสมองป้องกันอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อป้องกันตะคริว ป้องกันปากนกกระจอก สุดท้ายลูกเดือยบำรุงกระดูก มีวิตามินบำรุงสายตา วิตามิน B1 ช่วยเหน็บชา ป้องกันเหน็บชานะครับ ใช้บำรุงร่างกายมีฤทธิ์เป็นยาเย็นช่วยขับปัสสาวะ บำรุงไตม้ามกระเพาะอาหาร บำรุงเลือดลมในสตรีหลังคลอด รักษาอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องร่วง แก้ลำไส้บวมน้ำ ทั้งหมดนี้เป็นคุณสมบัติของอาหารธัญพืช 7 ชนิดที่เราทำขึ้นมานะครับเป็นงั้นคุณสมบัติทั้งหมดนี้ก็จะบรรจุอยู่ในอาหารทดแทนซีเกนโปรอีกชุดหนึ่งที่แนะนำก็คือซีเกนพลัสนะครับทานซีเกนพลัสปั่นที่ซีเกนพลัสแทนอาหารเช้าเย็นเหมือนกัน ทานกรดอะมิโนจำเป็น 9 ชนิดเหมือนกันอีกตัวหนึ่งให้เลือก มีให้เลือก 2 ตัวก็คือตัวซีเกนโปรราคาจะแพงหน่อย เพราะว่าเป็นอาหารทดแทนที่คุณภาพสูงมาก ส่วนซีเกนพลัสก็เป็นอาหารทดแทนที่คุณภาพด้อยลงมานิดหนึ่งนะฮะราคาก็จะถูกลงตามสมควร เราเซตเอาไว้เซตหนึ่งทานได้ 2 เดือนนะครับ เซตหนึ่งทานได้ 2 เดือน ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะฮะเราก็จะส่งข้อมูลไปให้ ติดต่อผ่านไลน์มานะครับ เพราะว่าทางไลน์เราขึ้นที่หน้าจออยู่แล้ว เบอร์โทรศัพท์ก็ได้ เราก็จะสามารถที่จะติดต่อกับท่าน แล้วก็ให้ข้อมูลอย่างสมบูรณ์ให้กับท่านได้ ทีนี้การที่มันทำงานในร่างกายของเราเพื่อจะเป็นการฟื้นฟูเนี่ยเราจะเน้นหนักไปในเรื่องของการสร้างสมดุลทางโภชนาการ เมื่อไหร่ที่ร่างกายเราเกิดความสมดุลทางโภชนาการ เพราะกินอาหารฟื้นฟู อันนี้จัดว่าเป็นอาหารสร้างสมดุล แต่ถ้าอาหารทั่วๆไปที่ท่านทานทำกินเองหรือไปซื้อกินหรือกินตามร้าน อันนั้นเป็นอาหารประทังชีวิต อันนั้นก็กินเพื่อความอิ่มเพื่อความอร่อย เพื่อความสันทนาการต่างๆ แล้วแต่จะจัดการกัน แต่ไม่ใช่อาหารสมดุลดังนั้นอาหารที่ใช้กินประทังชีวิตจะรู้สึกเลยว่ากินแล้วมันจะบางทีอาจจะทำให้มีปัญหาสุขภาพได้ เช่นกินมากเกินไปก็เกิดอาการป่วยได้ เป็นเบาหวานได้ เป็นไขมันสูงได้ เป็นความดันสูงได้ น้ำหนักตัวเกินได้นะฮะ แล้วก็พาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่เป็นโรคในกลุ่ม NCD เข้ามาสู่ร่างกายตัวเราได้อีกหลายโรค ปัญหาทุกชนิดเกิดจากสุขภาพโดยทั่วไปที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อนะฮะที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค แต่เกิดจากพฤติกรรมของเราส่วนใหญ่จะเป็นพฤติกรรมการกินนะฮะเป็นพฤติกรรมการกินมาจากการกินอาหารที่ไม่ถูกต้อง กินอร่อย กินอิ่ม กินเพื่อสันทนาการ กินเพื่อความโก้หรู กินเพื่อความสนุกสนานต่างๆ เหล่านี้อาหารเหล่านี้ถ้ากินแล้วมันก็มีปัญหาก่อโรคได้หลายโรคอย่างที่ผมพูดไปแล้วนั่นคืออาหารเขาเรียกว่าเป็นอาหาร ผมเรียกว่าเป็นอาหารประทังชีวิตนะฮะผมเรียกนะแต่คนอื่นเรียกยังไงผมไม่รู้ แต่ผมใช้สรรพนามว่าเป็นอาหารประทังชีวิต เพราะว่ามันเป็นอาหารที่ไม่ได้ช่วยให้สุขภาพเราแข็งแรงสมบูรณ์จริงอยู่อาหารประทังชีวิตกินแล้วเรามีสุขภาพดีใช้งานได้ทำงานได้มีกำลังมีอะไรต่างๆไปได้เหมือนกัน แต่ในนั้นมันจะสอดแทรกอันตรายอยู่ในนั้นด้วย จากสารอาหารบางตัว จากพลังงานที่มากเกินไปในอาหารต่างๆ เหล่านั้น สารเคมีสารปรุงแต่งรสชาติที่แฝงอยู่ในอาหารต่างๆ เหล่านั้น ความสดความไม่สดที่เกิดขึ้นจากอาหารต่างๆ เหล่านั้น อันนี้ล้วนแต่เป็นพิษภัยที่แฝงอยู่ในอาหารประทังชีวิตของเราทั้งสิ้นนะดังนั้นในการกินอาหารทั่วๆไปก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าสร้างสมดุลไม่ได้นะครับแต่ว่ากินแล้วอิ่ม กินแล้วทำงานได้ กินแล้วใช้ชีวิตได้ แต่ว่ามันมีปัญหาแฝงอยู่โดยเรายังมองไม่เห็นนะครับยังรู้เท่าไม่ถึงการ วันใดวันหนึ่ง ถ้ามันเกิดการสะสมสารอาหารบางตัว ที่มันกินสะสมซ้ำๆกินมากเกินไป นั่นแหละครับปัญหาสุขภาพจึงจะเริ่มค่อยๆเกิดขึ้นแต่ส่วนใหญ่พอเกิดปัญหาต่างๆเหล่านี้มักจะไม่โทษอาหารนะมักจะไม่โทษความผิดพลาดที่มาจากอาหารแต่ไปโทษอะไรก็ไม่ทราบนะครับพอป่วยแล้วก็จัดการไปหาหมอกินยาไปสภาพร่างกายก็เปลี่ยนแปลงไปจากคนแข็งแรงมากก็กลายเป็นคนแข็งแรงน้อยลงนะครับความสบายเนื้อสบายตัวก็ค่อยๆเจือนจางหายไปเกิดความไม่ค่อยสบายตัวเกิดหนักหัวเกิดหนักตัวเกิดปวดเมื่อยเกิดนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะฮะพร้อมทั้งกับการเกิดโรคต่างๆได้อีกเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนั่นก็คือคุณสมบัติของอาหารประทังชีวิต <laughs> อาหารประทังชีวิตที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ได้อย่างเสียอย่างว่างั้นดีกว่านะครับเป็นดาบสองคมแต่อาหารสมดุลที่ผมตั้งใจสร้างขึ้นมาคิดค้นขึ้นมาแล้วก็ผลิตขึ้นมานี่เป็นอาหารสมดุลที่ไม่ใช่อาหารเพียงแต่เป็นอาหารประทังชีวิตเท่านั้นแต่เขาสร้างสมดุลทางโภชนาการให้กับร่างกายของท่านได้ด้วยการสร้างสมดุลทางโภชนาการเป็นการปิดประตูความเสี่ยงของการเกิดโรคภัยไข้เจ็บอันนี้ที่ต่างกันกับอาหารประทังชีวิตที่เรากินทั่วไปอาหารสมดุลด้วยเป็นอาหารประทังชีวิตด้วยเพราะว่าเราทำขึ้นมาเป็นอาหารทดแทนใช้กินแทนอาหารได้เมื่อกินไปแล้วมันก็จะทำให้ปิดประตูไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเพราะว่าความสมดุลซึ่งเกิดขึ้นจากสารอาหารที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ระบบต่างๆของร่างกายเขาสามารถที่จะทำงานได้เต็มที่ที่สำคัญเป็นจุดเด่นที่เป็นคล้ายๆเป็นการปิดทองหลังพระอยู่นะนั่นก็คือเรื่องของความพอดิบพอดีของสารอาหารที่คำนวณขึ้นจากธัญพืช7ชนิดกับโปรตีนเนี่ยเป็นการคำนวณขึ้นมาให้เกิดความพอดิบพอดีหลังจากการย่อยการดูดซึมเสร็จเรียบร้อยสารอาหารต่างๆที่ดูดซึมย่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วร่างกายดูดซึมไปแล้วเนี่ยร่างกายสามารถใช้ได้หมดนะครับร่างกายสามารถใช้ได้หมดไม่มีส่วนเหลือกักเก็บไม่มีส่วนที่เป็นพิษภัยที่ต้องขับทิ้งให้เป็นภาระกับร่างกายนี่จึงต่างกันกับอาหารประทังชีวิตทั่วไปอาหารประทังชีวิตทั่วไปทานแล้วมีส่วนที่เหลือนะครับส่วนเหลือที่ร่างกายต้องหาที่กักเก็บส่วนที่เป็นพิษ toxin ก็มีร่างกายก็ทำการขับทิ้งอันนี้ก็เป็นการสูญเสียพลังงานของร่างกายและทำเป็นการบั่นทอนระบบของร่างกายด้วยแล้วก็มีบางประการเหมือนกันบางประเภทเหมือนกันที่เป็นอาหาร ประทังชีวิตนี่นะครับแต่ว่ามันทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าขาดสารอาหารบางตัวได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือส่วนของพิษภัยหรือคุณสมบัติของอาหารประทังชีวิตซึ่งอาจจะเป็นความเสี่ยงต่อการเกิดโรคภัยต่างๆได้นะนี่คือส่วนสำคัญส่วนอาหารสมดุลเนี่ยเมื่อทานแล้วเกิดความสมดุลแล้วร่างกายใช้สารอาหารพอดิบพอดีแล้วก็เป็นสารอาหารที่ร่างกายสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้เต็มที่แล้วก็ไม่เกิดปัญหาเรื่องของการขับทิ้งของส่วนเกินหรือส่วนที่เป็นพิษภัยที่จะต้องขับทิ้งหรือกักเก็บต่างๆในร่างกายใดๆทั้งสิ้นเลยเป็นอาหารที่ใช้หมดใช้หมดใช้หมดอาหารเหล่านี้เราเรียกเป็นอีกสรรพนามหนึ่งว่าเป็นอาหารฟื้นฟูตับเป็นอาหารฟื้นฟูตับเพราะว่าจะส่งเสริมให้ตับเนี่ยทำงานดีเมื่อตับทำงานดีแล้วระบบการขับพิษของร่างกายระบบน้ำเหลืองก็จะทำงานได้ดีด้วยนี่เองจึงเป็นจุดเด่นของอาหารทดแทนที่เรียกว่าเป็นอาหารสมดุลพูดง่ายๆว่าเมื่อไหร่ถ้าเรากินอาหารสมดุลนี่นะครับตับจะแข็งแรงนะแต่ต้องเป็นอาหารสมดุลที่มีคุณสมบัติพิเศษตรงตามที่ ที่ร่างกายต้องการด้วยนะครับคือสารอาหารครบโดยเฉพาะยิ่งโปรตีนที่เป็นกรดอะมิโนจะต้องมาด้วยการกินกรดอะมิโนเข้าไปพร้อมกับอาหารสมดุลเนี่ยมันก็จะทำให้คุณสมบัติของอาหารสมดุลหรือธัญพืชทั้งซีเกนพลัสทั้งซีเกนโปรที่พูดไปแล้วเนี่ยมันมีประสิทธิภาพสูงสุดเพราะว่าตัวกรดอะมิโนจำเป็นมันจะเข้าไปทำหน้าที่ร่วมกันกับกรดอะมิโนตัวอื่นๆที่อยู่ในร่างกายที่ตับสร้างขึ้นมากลายเป็นโปรตีนสมบูรณ์ขึ้นมาในร่างกายแต่อาหารที่กินเป็นอาหารประทังชีวิตไม่มีโอกาสเกิดเป็นโปรตีนสมบูรณ์ในร่างกายทำไม่ได้เพราะว่าไม่มีกรดอะมิโนจำเป็น9ชนิดดังนั้นอาหารทดแทนของเราจึงเป็นอาหารที่สามารถสร้างเป็นโปรตีนสมบูรณ์ได้และโปรตีนสมบูรณ์นี่แหละครับจะเป็นตัวดูแลร่างกายของท่านตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าเลยให้ทุกอย่างเกิดความสมบูรณ์พูนสุขให้เกิดความมั่นคงแข็งแรงให้เกิดการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดภูมิคุ้มกันสูงสุดนะครับระบบฮอร์โมนระบบการสร้างสารคัดหลั่งทั้งหลายระบบเลือดระบบกล้ามเนื้อระบบสมองระบบหัวใจต่างๆทั้ง12ระบบเนี่ยนะครับก็จะสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอันนี้คือปัญหานี่คือความหมายของอาหารสมดุลที่มีกรดอะมิโนอยู่ด้วยนะที่เป็นกรดอะมิโนจำเป็นอยู่ด้วยนี่นะครับคือสิ่งที่สำคัญดังนั้นผมจึงอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสชมคลิปนี้ก็ให้นึกถึงตัวเองนึกถึงสุขภาพของตัวเองถึงแม้ว่าเราไม่ได้ป่วยเป็นอะไรแต่ทานไว้เพื่อที่จะ make sure ว่าสุขภาพท่านจะดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นกว่าที่ควรเป็นนะตอนนี้ท่านอาจจะไม่เป็นอะไรไม่ป่วยเป็นอะไรต่างๆแต่ว่าร่างกายอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ปกติบางประการในบางขณะบางเวลาอาจจะมีสิ่งติดขัดหรืออาจจะมีอะไรที่ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวหรือการนอนหลับอาจจะไม่ค่อยดีหรือการขับถ่ายอาจจะไม่เป็นปกติอะไรนักต่างๆเหล่านี้นะครับก็ใช้อาหารสมดุลพร้อมกับตัวกรดอะมิโนจำเป็นเพื่อเข้าไปปรับสมดุลในร่างกายเพื่อให้เกิดเป็นโปรตีนสมบูรณ์ขึ้นมาในร่างกายท่านเกิดการซ่อมเกิดการลบสิ่งบกพร่องต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายท่านที่รู้สึกได้ในชีวิตประจำวันของท่านให้มันหายไปท่านก็จะกลายเป็นคนที่คล่องตัวเบาสบายสบายเนื้อสบายตัวว่างั้นดีกว่าทานแล้วเกิดความสบายเนื้อสบายตัวเมื่ออาหารสมดุลที่กินคู่กันกับกรดอะมิโนจำเป็นเนี่ยเข้าไปแล้วมันจะเกิดความสบายเนื้อสบายตัวเกิดการเบาตัวมันปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้นจุกจิกหนูนิดนี่หน่อยในร่างกายของท่านก็จะไม่มีเลยนั่นแสดงว่าทุกระบบของร่างกายทุกเซลล์ร่างกายท่านก็เคลียร์นะครับเคลียร์สมบูรณ์แบบนี่คือสิ่งที่มีประโยชน์อย่างยิ่งเพื่อป้องกันโรคเพราะถ้าเผื่อเรามีโอกาสได้กินอาหารสมดุลแบบนี้พร้อมกับกรดอะมิโนแบบนี้เนี่ยนะครับโอกาสเกิดโรคจะยากมากนะครับโอกาสเกิดโรคแทบไม่มีเลยเป็นการป้องกันนี่เป็นเรียกว่าเป็นสาธารณสุขเชิงรุกกินอาหารสมดุลเพื่อป้องกันสุขภาพของเราไม่ป่วยไข้ไม่เจ็บป่วยนี่คือสิ่งที่ผมนำมาฝากในวันนี้สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับมีบริการจัดส่งถึงบ้านพร้อมกับให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพด้วยทักไลน์มาคุยกันทางไลน์ติดต่อกันทางไลน์หรือทางโทรศัพท์ก็ได้แต่ทางไลน์จะดีกว่าเพราะมันจะมีเป็นข้อความบันทึกไว้ด้วยว่าพูดคุยอะไรกันไปบ้างเราจะได้ดูย้อนหลังได้นะครับมีประโยชน์ที่สุดเลยคือการติดต่อทางไลน์นะครับติดต่อมาครับผมพร้อมเสมอที่จะให้ข้อมูลกับทุกท่านในทุกๆกรณีเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพกายขอบคุณที่ติดตามชมและหวังผลว่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ให้ประโยชน์กับท่านผู้ชมได้อย่างสูงทีเดียววันนี้ สวัสดีครับ